ถึงโม่น้ำลม
เฮ็ดกินแล้วได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ หัดข้อขาเลย ข้อกิวคูโต โอ้หมดแดงเจาะหู หัดเลยกด หัดพี่
หัดเพิ่นก็ได้ครับ คะแนนจะไปหันแอวมัน
หัดกี่ชบมันตี
คานเขาเลิกคานเลิก
ไรมันนันสา
มันเริ่มช้าแล้วมันได้มันเลิก ใส่จกกูเด้
จกอยู่เทิงอันนี้ เห็นยัง เอามาขัวเนาะพี่น้อง ขัวให้มันสุกแล้วก็เอาไปลาบ อ่ะจวดจวดพี่น้อง เฮ็ดลาบนี่เฮ็ดแล้วอะไรตอนเฮ็ดลาบนั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยยังอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าสิให้เบิ่ง
เว้ยเห็ดลาบก็บ่ยากดอกแบบเดียวกับลาบงัวลาบควายนี่แหละใส่เพียอ่อนมันจักหน่อย
จวดจวด มาคลิปเขาเฮา
ใส่เพียอ่อนๆมันจักหน่อยอย่ากระจายลืมใส่เพียได้แหละ
โอ้ยมัน
มามามา
กูจะไปบุกคุยนะ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
มามามาจวดจวดพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสดลองเบิ่ง
เก็บน้อยแล้วว่าน้องเบียร์นะ
หนูเปียบ่กินข้าวบ่เอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
กูยอมพักกับพ่อกับกู
อ้าว
ชาวยูทูบ นั่งกินแบบธรรมชาติธรรมชาติ รับลมอากาศหนาว
ธรรมชาติหมดนะพี่น้องโอ้ยบ่นอนก็ได้ฮะ ฮะบ่นอน เท่าไหร่
9,000
ลองอันนี้
40 ขึ้นหอยลมได้ก่อน ลมจะไปเปลี่ยน เอาออกจากคนจากจีก็ได้ ต้องเสื่อมต้องเถอะ ปรับตั้งหน้าก่อนต้องเสื่อมต้องเถอะก่อน ยังไปความ ขาดหน้าวาง
ลองสอนขั้นลองเบิ่งบ่ ยังไม่สอนบ่
สอนกันยันนะ จกทับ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 ไป เรื่องดอกไปคุณดา
ถ้ามันสอนได้มันก็ไหวบ่ฮะไหวแล้วบ่ เมื่อย
ต้องสอนบ้างเหรอ
บ่ได้สอนโลดนะใช้ก่อนห้อง มาสอน
ใช้ก่อนห้องนึงได้อยู่ หลายคนก่อนห้องนึง
เป็นอย่างไร
ต้องผสมหมูสับต้นสุด
หมอผมเป็นผู้ยัด
บ่จะเผ็ดไปเลย
เอาอยู่แหละ
เอาอีกหน่วยหนึ่ง เขาเอิ้น ต่างประเทศเขาเอิ้นหยังเกาะ
จาก
แบบได้มะเขือพวง ข้างขวามันจะคิ้ว หนู
มะเขือแขะ เอาคนแคะเนาะอันนี้ก็มะเขือแคะนี่
คนต่างประเทศก็คนแขกบ่
คนหน่อยก็เอิ้นคนแคะ อันนี้มะเขือหน่อยมะเขือแคะ กุ้งกับกุ้งย่ามใช่มาเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยนู่กับนู่ ย่ามหลวงมาเช้า
หักกินเขาง่าย กินเขาซ้ายง่ายแก่
ครบห้าหมูคู่มือพี่น้องก็กินข้าวกันละ หมูที่หนึ่งหมักผิกหมูที่สองปลาแดก <laughs> หมูที่สามหนู
ที่สี่มันกุ้ง ที่หาผักหอม
เออ ครบห้าหมู คู่มือคู่
ตายเลย
อ่ะ
ตาย
<laughs>
ก็หัวเป็นไร
เข้าอีกเลยเนาะ
ตายตายหาหมู จำพอจังกาย ครอบครัวกินนั้น กายอาหารหาหมูแหละ6-7 หมู่น่าแล้วแหลมเขาแหลมเขาคือหนู <laughs> บัดนี้รุดพรเนอะบัด เดี๋ยวมันใกล้หาหมู งานแหลมเขาแหลมเขาคือเจ้า
นะเมื่อจำพี่น้องเอ้ย
เอาใหม่บ่
มาดูมา
กินมาบ่
สำหรับคลิปนี้กะ จบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยตอนที่ช่องเนาะ กินเขาตอนแรกพยายาม สบายดี